สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยสำหรับวันนี้ราคากลางยางพาราปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะ 19 กันยายน 2567 มาดูกันว่า แต่ละชนิดจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35%ราคากลางวันนี้อยู่ที่ 72 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคายังทรงตัวนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 69 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3%ราคากลาง 82 บาท 94 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 17 สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 79 บาท 94 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 87 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 15 สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 84 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% 58 บาท 95 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 5 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น 55 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 47 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 2 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นวันนี้อยู่ที่ 26 บาท 47 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 41 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 2 สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 29 บาท 41 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 32 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 2 สตางค์ 35 บาท 32 สตางค์ อันนี้คือราคาท้องถิ่นนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วยเคฟ 41 บาท 24 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 3 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 38 บาท 24 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ 19 กันยายน 2567 นั่นเองค่ะ